สวัสดีครับผมวาฬสล็อตเตอร์จากแก๊งกุ้ยของจอมซนนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับค่าย พี พี นะจ๊ะ เกม Y West Go Bo West Guy นะจ๊ะ คือเบื่อ พี จี ไง คือก็มาหันแบบ พี พี กันบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่พูดแพร่มทำเพลงเยอะมาเลยเลยครับ นี่แล้วเกมนี้คือยังไม่เคยเล่นด้วย คือแบบเข้ามามันมันจ้องตาผมไง คือผมก็จัดเลยซะ แล้วดูทุนครับห้าร้อยผมผมทุนห้าร้อยนะ ดูซ้ายล่างนะ ทุนห้าร้อยมามาห้าร้อยอย่างนี้ ผมจะดูซิว่าเออสูตรของ พี จี เนี่ยมันจะใช้มันจะใช้ได้กับที่นี่ได้ผลไหม ไปครับ ผมขอห้าสิบทีละกัน ผมขอห้าสิบทีละกัน นี่ครับ มายังไง ยังไง เข้าเลยไหมอือเออสวยสวยสวย เออผมผมว่ามันมันนานไปว่ะ ผมขอผมขอผมขอ เอ้ยผมหยุดยังไงอะ ฮะ ฮะ อะไรอะมันทำยังไงอะอ๋อมันไอ้หมุนอัตโนมือเหรอโอ้ยผมไม่เคยเล่น ผมไม่เคยเล่นไง ผมไม่เคยเล่นไง แล้วผมไม่เคยเล่นเลยไงหุยสองร้อยสองร้อยเหรอ เข้าแบบงงๆ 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 ไป ยังเอ้ยสกสกูตเตอร์ขาดหนึ่งอะดิทรงนี้ทรงนี้ขาดหนึ่งอะดิ เออวันนี้วันนี้หุยกำไรสองร้อยหกสิบแปดไปแล้วนะ คือเล่นงงๆ เออ แล้ววายเข้ามา เหมือนเหมือนจะล็อกวายไปนะ เหมือนจะล็อกวายไปนะ สวยสวยเลยสวยเลย สวย เอ้ยสวยเลย แล้วแล้วเข้ายังไงก็ เออร้อยสิบสี่ครับ เออ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองร้อยสองร้อยอุ้ย bet bet สามได้สามร้อยแปดแล้วอ่ะอุ้ยผมว่ายังไง เรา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 ย้ายมาเลยปะเราไม่เล่นละ พี จี เราย้ายมา พี พี เลยปะ เออ เออโอ้โหแล้วคูณเยอะชาติ แล้วคูณเยอะชาติ เหมือนจะบวกคูณนะ เหมือนจะบวกคูณ แล้วเหลืออีกตั้งสองทีเนี่ย รวมทีนี้ อุ้ย ดู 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 ไหลมาเทมาจัด ไหลมาเทมาจัด ว่า ว่าอุ้ยพันสี่นี่เป็นห้านะ เฮ้ย ผมว่า ผมว่า มันครอบงำว่ะทุกคน มันครอบงำว่ะ ไป สามสิบทีพอ สามสิบทีพอ ผม ผมดูทรงแล้วมัน มันเข้าง่ายว่ะ อันนี้คือเข้ามาแบบว่า ไม่รู้ว่า เออ แบบเล่นยังไงด้วยซ้ำนะ ทุกคนมาแบบ มาคำนมคมนำไปกับผมเลย เออ เออ แล้ว เออ แล้วพอขยับเบ็ดแล้วไหลทิ้ง เฮ้ย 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 หยุด เออ ส้มหยุด ส้มหยุด มา มาขอแบบเมื่อกี้วายเข้าแบบเต็มหน้ากระดานอ่ะ ถ้า ถ้าวายเข้าเต็มหน้ากระดานแบบเมื่อกี้นะ โคตรสวย โคตรสวย เออ เออมาแล้วสองมาแล้วสองขอแถวแรกขอแถวแรกอีกตัวหนึ่งขอแถวแถวแรกอีกตัวหนึ่งแบบจ้าบหลายเลยจ้าบหลายโอ้ ขอแถวแรกขอแถวเนี่ยไอแถวสองเนี่ย เอออุ้ย ไออะไรอะไอคือดาวไอไอไอคือดาวอ๋อบวกแปดทีโอเคโอเค ไปครับไปครับได้ไอแก้ตัวได้ไอแก้ตัวแล้วมีสิบทีนอนอได้สิบสี่โอ้ยวายเข้าหน่อยเถอะแถวสองเนี่ยโอ้น้อง โอ้น้องโอ้ เออมาแล้วไงมาแล้วไงมาแล้วไง มาแล้วครับน้อง ยังไงเข้าอีกเปล่าเข้าอีกเปล่าเฮ้ยผมอยากได้ไอตานี้มาเพิ่มอีกว่ะขออีกสักแปดทีได้ปะ นี่ไงนี่ไงวิ วิดอกนี้สองร้อยเก้าสิบแปดวิแต่ bet สิบนะเมื่อกี้ bet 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 ห้าได้อุ้ย อุ้ยแล้วสวยจัด เออเออเมื่อกี้ bet ห้าได้พัน ได้พันกว่าอันนี้ต้องอุ้ย งามจัดงามจัด งามจัดเลยงามจัดเลยเหลือตั้งสองทีบ้านแล้วตัวแพงเข้าสวย เออเออ สองขออีกสักเก้าร้อยสามพันแตกสามพันไป แตกสามสามพันไปแตกสามสามพันไป ขออีกสี่ร้อยขออีกสี่ร้อย ขอตัวแพงมาเลยขอตัวแพงสวย เหรอวะแพงโอ้นึกว่าแพงมันเป็นหน้าคนโอ้โห นึกว่าแพงปรบมือเก้อเลยแต่สองพันเก้าคือคือเอาอยู่คือเอาอยู่คือคือห้าพันไปแล้วกำไรสิบเท่า คือมาห้าร้อยกำไรสิบเท่าไปแล้ว ดูว่าจะเข้าอีก เขา อย่าเบ็ดดิครับน้องรออะไรอ่ะมันเข้าดีขนาดนี้เข้าดีขนาดนี้แล้วก็ไปต่อดิครับอุ้ยมาอีกปะล่ะมาอีกปะล่ะมาอีกปะล่ะพอขยับเบ็ดปุ๊บนี่ เฮ้ยไปหาเล่นนะนะคือใครไม่เคยเล่น พี พี ก็แบบเออลองลองไปดูเนี่ยคือแบบมันก็ก็จ่ายอยู่ก็จ่ายอยู่ วายเวสโกทุกคนของจริงของจริงคือถ้าถ้าเป็นคนคนไทย คนไทยเขาเรียกอะไรนะกำนันปะน่าจะน่าจะกำนันนะ คือน่าจะชื่อนี้น่าจะชื่อนี้เออ เออ กำนันกำนันเหรอกำนันเหรอ เออเออ วายขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย อุ้ย ตามมาแล้วหนึ่งขาดสองขาดสองอุ้ย กดไปเลยกดไปเลย กดไปเลยกดไปเลย โอ้โหไม่เข้าว่ะทุกคน ดอกนี้ไม่หมานเท่าไหร่ดอกนี้ไม่หมานเท่าไหร่ เออเออ เอออืม ขอขอเข้าขออีกสักทีขออีกสักทีเพื่อเพื่อความสะใจเพื่อความสะใจ เออโอ้ ไอเกมนี้ผมผมแพร่มผมแพร่มไม่ได้เยอะว่ะคือแบบภาคภาคไม่เป็นอ่ะคืออยากจะเข้ามาเล่นอุ้ย และและและ และอู้และเลยไปแล้วและเลยไปแล้วและเลยไปแล้วเออ โอ้เมื่อกี้เกือบเข้า scatter มาสอง ขาดหนึ่ง มายังไงและและ go ทุกคนที่บ้านที่ดูผมอยู่ก็ปรบมือดิครับรออะไรอะ ยังไงวายมาวายมาครับวายมาครับขอแถวขอแถวสามแถวแถวสี่วายต้องเข้าละหุย หุย เออ ไม่มาไม่มา วายมาสวยสวยสวย ขออีกขออีกขอเต็มแบบเต็มหน้ากระดานอ่ะขอขอแบบเต็มหน้ากระดานแบบมันหมานขอแบบมันมันมันหมาน insert รถต้องมาบ้างไหม <laughs> หยอกหยอกหยอกผมไม่ใส่ insert รถหรอก บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วหุ้ย คือถ้ามันจบสวยผมเลิกเลยคือถ้ามันจบสวยคือผมเลิกเลยแบบว่าไม่เอาแต่ก็นั่นแหละตามนั้นอ่ะผมก็อืม คือผมก็เจอไปเรื่อยอ่ะคือพอเจอแล้วเป็นไง ก็ตามนั้นทุกคนได้น้อยกว่า bet ห้า bet สิบอีกก็ อ๋อแสบคอคันคอเลยว่ะหุ้ย คือแพร่มเยอะ มา เฮ้ยเข้าฟรีรัวจัดเข้าฟรีรัวจัด เข้าฟรีรัวจัดเลยคือโหเดี๋ยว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 ผมแบบ เวลาเดี๋ยวแบบ เดี๋ยว เอ้ยดีกว่าแบบอยู่ดีก็ขึ้น เดี๋ยวแบบอยู่ดีๆแบบผมก็พูดอะไรเงี้ย เอ้ยแล้วบวกอีกสี่ทีโอ้ขาดหนึ่งตัวบวกแปดไปแล้วนะ <coughs> โอ้คันคอเลยว่ะทุกคน คือพูดไม่หยุดคือพ่นแบบลิ้นติดไฟจัดตอนนี้ เออสองสี่หก เออ แล้วขอวายขอวายแถวแถวนี้ได้ไหมขอวายแถวนี้โอ้ ไม่ลงโอ้กอดโอ้กอดอุ้ยแต่พันพันร้อยแต่พันร้อยเพราะว่าตัวแพง แต่พันอุ้ยสวยสวย อย่าฮือ อย่าฮือ และไอ้นี่อยู่ไอ้นี่อยู่ไอ้ไอ้หัวฟ้ามันก็ได้แพงอยู่มันก็ได้แพงอยู่ สองพันสองไปแล้วขอขาดสองไอ้เหลืออีกสองทีแล้วขอขอขอตาขอตาลงมาหนึ่งว้ายไม่ลงไม่ลงอู้ถ้าตาลงได้บวกอีกสี่ทีเลยนะเอออีกทีนึงอีกทีนึงว่าไงขึ้นขึ้นสามพันจบสวยๆเลยอันนี้จบสวยๆเลย โอ้ยยา แตกไปครับสามพันสามยี่สิบเก้าครับว้าวจบสวยๆจบสวยๆทุกคนเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว <coughs> จะอึกเลยจะอึกเลย ก็นะได้กำไรอ่า เก้าพันสองร้อย นะสำหรับเกม Wild West Go ของค่าย พี พี นะทุกคนไปหาเล่นตามกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวเวลาเนี่ยเมื่อกี้มันเพิ่งขึ้นไปไปหาไปหาดูไปหาดูใครย้อนใครแบบข้ามมาดูก็แบบย้อนไปดูนิดนึงตอนเข้าฟรีเมื่อกี้ ผมบอกเลยของจริงกับเกมนี้นะจ๊ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ ใครอยากเล่นเกมตามผมนะ มาเลยคอมเมนต์ปักหมุดข้างล่างไปตามกันได้ อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจเพจ Facebook เข้าไลน์ไม่ใช้กันด้วย เพื่อไม่พลาดกิจกรรมที่ผมกำลังจะจัดขึ้นเร็วๆนี้นะจ๊ะ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะ ไม่ว่าจะ พี จี หรือ พี พี มาขอมาได้ เดี๋ยวผมตามหาเวลาแตกให้ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ